ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Honda Monkey นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ จดใช้งานปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรุ่น สี่ เกียร์นะฮะ ตัวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่เคยล้มหรือชนนะครับ สภาพสวยนะฮะ ไม่มีตำหนินะครับ เปลี่ยนยางหน้าหลังมาใหม่แล้วนะครับ เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ เครื่องสวยสะอาดนะฮะ มีปลายแฮนด์แต่งนะครับ เป็นของ G-Craft นะครับ กุญแจมีรีโมทและกุญแจตัวไขสวิตช์นะครับ เลขไมล์ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย ห้า กิโลนะครับ แท้นะฮะ ประกับสวิตช์เปิดปิด ไฟสวยนะครับ ภาษีขาด หกหก ปีหน้านะครับ เพิ่งปิดไฟแนนซ์นะครับ รอเล่มทะเบียนประมาณ เจ็ด วันนะครับ เปิดไฟติดครบนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาลองขับได้นะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ